คุณผู้ชมครับทางสมาคมนักธุรกิจไทยจีนให้ความรู้ผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ครับเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองการเงินทั่วโลกรวมทั้งเทรนด์ธุรกิจเพื่อนำประสบการณ์ไปปรับใช้ในธุรกิจของตนเอง ที่ห้องประชุมเชียงทองศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สมาคมนักธุรกิจไทยจีนเชียงใหม่จัดงานเสวนาในโอกาสครบ 50 ปีของการก่อตั้งโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ไพบูลย์เสรีวิวัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณผู้เชี่ยวชาญบริหารจัดการ SME มาบรรยายให้ความรู้ทั้งสถานการณ์โลกในปัจจุบันการเงินทั่วโลกการเมืองไทย ยุคเงินยุคแจกเงินดิจิทัลและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งเทรนด์ธุรกิจทั้งระดับอินเตอร์และไทยการปรับตัวและเตรียมความพร้อม SME โดยมีนักธุรกิจเจ้าของกิจการจากหลากหลายอาชีพในจังหวัดเชียงใหม่กว่า 300 คนร่วมรับฟังเพื่อนำประสบการณ์ไปปรับใช้ในธุรกิจของตนเอง
สมาคมนักธุรกิจไทยจีนเชียงใหม่นะครับก่อตั้งมากว่า 50 ปี โดยการรวมตัวกันของนักธุรกิจไทยเชื้อสายจีน และนักธุรกิจชาวจีนที่เข้ามาทำธุรกิจการค้าในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสมาคมเนี่ยเป็นศูนย์รวมและก็การประสานงานองค์กรของชาวไทยเชื้อสายจีนครับซึ่งมีมากกว่า 40 องค์กร เพื่อสร้างความสัมพันธ์ขององค์กรภาครัฐเอกชน ในด้านการค้าการลงทุน การศึกษาและก็วัฒนธรรมด้วยนะครับ